ล่าสุดเวลา สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ผู้ป่วยไม่
และอยู่ในโซนรับประทานอาหาร และเคยสังเกตอาการป่วยด้วยระบบทางเดินหายใจ ยี่สิบแปด ปี ภูมิลำเนาที่อยู่อำเภอจุดในอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายนะครับ โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็เดินณโรงพยาบาลพะเยา เมื่อวันที่หนึ่ง และอยู่ในโซนรับประทานอาหาร ได้สังเกตอาการป่วยด้วยระบบทางเดินหายใจกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ และสแกนไทยชนะ อย่างเคร่งครัดนะครับเข้าประเทศโดยผิดกฎหมาย ในสถานประกอบ
ทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ส่วนอีกรายหนึ่งนะครับเป็น
ช่องทางผ่านทางพะเยา นะครับ แล้วก็ระหว่างที่
ชัดเจน มันก็เกิดเคสอย่างนี้ที่พะเยา